คราวนี้ถึง moment ที่สำคัญมากแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะลองโหลด Data ที่เราจะใช้เรียนวันนี้ครับประมาณ 10,000 record ชื่อว่า store.csv ครับผมแล้วเราก็จะโชว์วิธีการ prepare data ให้ดูครับ ซึ่งเป็น process ที่เมื่อกี้เราบอกไปแล้ว ว่าเราใช้เวลากันเยอะมากเลยประมาณ 50%ครับของโปรเจกต์ที่เราทำกันในแต่ละวันเลยนะครับผม คราวนี้วิธีการ prepare data ครับก็ง่ายมากเดี๋ยวเราจะโหลด data เข้าไปก่อน เราจะ get data เข้าไปใส่ในตัวโมเดลใช่ไหมเราจะ edit query หรือว่าเรากด transform data แล้วเราก็จะเปิดหน้า Power Query ขึ้นมา ซึ่ง Power Query Interface ตัวนี้ใช้ในการทำเขาเรียกว่า data transformation นะครับผม คราวนี้สังเกตบนหน้าจอเนี่ยมันจะมีเมนูแบบเยอะมาก อย่าเพิ่งตกใจครับผม แท็บเมนูด้านบนครับ สังเกตว่าเวลาเรา transform data ใช่ไหมผมซึ่งเดี๋ยวทอยทำให้ดูนะครับผม จะมี 2 แท็บด้านบนที่เราใช้บ่อยก็คือ transform transform เนี่ยมันจะปรับหน้าตาข้อมูลครับภายในคอลัมน์เดิมเลย ไม่มีการสร้างคอลัมน์ใหม่ใช่ไหมผมแต่ถ้าเกิดเรากดไปที่ add column ฟังก์ชันมันอาจจะดูคล้ายกันแต่ add column เนี่ยระบบจะสร้างคอลัมน์ใหม่ขึ้นมา มันจะ keep คอลัมน์เดิมไว้ มันจะสร้างคอลัมน์ใหม่ขึ้นมา transform มันอย่างที่เราต้องการได้ ก็จะมี 2 แบบ transform คอลัมน์เดิมเลย หรือว่าเราจะสร้างคอลัมน์ใหม่ขึ้นมา คราวนี้วิธีการที่เราจะ transform data นอกจากเมนูด้านบนที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ในแท็บตัวด้านบนใช่ไหม เราสามารถคลิกขวาที่คอลัมน์แต่ละคอลัมน์ได้ด้วยครับ สังเกตบนหน้าจอตอนนี้จะมีฟีเจอร์ operation ต่างๆ ที่เราสามารถทำได้ เช่น เปลี่ยนคอลัมน์ตัวอักษรเนี้ยให้กลายเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด เปลี่ยนคอลัมน์ตัวอักษรเนี้ยให้กลายเป็นตัวพิมพ์เล็ก สามารถ split ก็คือแบ่งชื่อ สมมติเราบอกว่าคอลัมน์นี้เราเก็บชื่อจริงนามสกุลลูกค้าเราไว้ เราสามารถแบ่งคอลัมน์นี้เป็น 2 คอลัมน์ได้ด้วย ชื่อจริงอยู่คอลัมน์หนึ่งนามสกุลอยู่คอลัมน์หนึ่งใช่ไหม หรือว่าจะมีการสกัดข้อมูลออกมาได้ด้วย เช่น ชื่อ Product ของเราครับ อาจจะมีชื่อคอลัมน์ใช่ไหมที่เป็นชื่อ Product ID เราสามารถสกัด 3 ตัวอักษรด้านหน้า 3 ตัวอักษรด้านหลัง 2 ตัวอักษรที่อยู่ตรงกลาง ดึงออกมาจากตัวคอลัมน์นั้นได้เช่นเดียวกันนะครับผมเราเรียกว่าการทำ transformation เบื้องต้น หรือแม้แต่วันที่นู่นนี่นั่นครับผมเปลี่ยนเดือนเป็นวัน เปลี่ยนวันเป็นปีอะไรเงี้ย สกัดชื่อเดือนออกมา สกัดปีออกมา สามารถทำได้หมดเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองทำด้วยกันละตอนนี้เลย ทอยจะกลับไปที่ Power BI เราจะ get data แล้วก็โหลดตัว store.csv เข้าไปในซอฟต์แวร์ของเรานะครับ โอเค ทอยกลับมาอยู่ใน Power BI แล้วฮะ ทอยขอกด delete ตัว table เมื่อกี้ทิ้งก่อนนะครับผม สมมติตอนนี้ทอยไม่อยากจะได้ไอ้ table ตัวนี้ละ เราไปที่ model tab นะครับผม กดที่ตรงนี้ 1 ครั้ง กดที่ปุ่ม 3 dot ครับผม แล้วก็สังเกตตรงนี้ครับ จะมีคำว่า delete from model เราสามารถโหลดของเข้าไปได้แล้วเราก็สามารถลบของนั้นออกจากโมเดลได้ด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้โมเดลเราจะโล่งๆแบบนี้เลย ไม่มีอะไรอยู่ในนี้นะครับ เราจะกดไปที่ get data แล้วก็ไปที่ text/csv ตัวนี้ เลือกตัว store.csv ครับผมที่เราเซฟบนหน้าจอนะครับ แล้วกด open รอสักครู่นึงครับ ระบบจะมีการ preview data ก้อนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมอันนี้คือไฟล์ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับผม เราจะกดไปที่คำว่า transform data แล้ว Power BI ก็จะเรียกเพื่อนมันขึ้นมาชื่อว่า Power Query อันนี้เป็นแบบ side note นะผมจริง Power Query สามารถเรียกใช้งานได้ในโปรแกรม Excel เช่นเดียวกัน มันเป็น engine ที่ Microsoft develop ขึ้นมาใช้ในหลาย ๆ ซอฟต์แวร์เลย หลัก ๆ ก็จะอยู่ที่ Microsoft Excel แล้วก็ Power BI จริงๆทำได้คล้ายกันมากเลยนะครับผม คราวนี้พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ อันนี้คือจะเป็น Data ที่เราโหลดขึ้นมา ก็สามารถ preview ได้เบื้องต้น ใช่ไหมครับผม คราวนี้มาลองดูวิธีการจัดการข้อมูลง่าย ๆ ด้วยกันก่อนนะครับผม สมมติวันนี้ทอยว่าทอยอยากจะซ่อนบางคอลัมน์ บางคอลัมน์ทอยอาจจะไม่ได้อยากใช้งานมันเยอะใช่ไหมผม ตัวอย่างเช่น สมมติทอยไม่อยากจะได้คอลัมน์ ship date เอาเมาส์ไปคลิกซ้ายที่คอลัมน์ ship date แล้วเราว่าเราอยากจะซ่อนคอลัมน์เนี้ยหรือว่าลบมันทิ้งไปเลยจากโมเดลของเราใช่ไหมผม เราจะคลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็กด remove แบบนี้ก็ได้ ทุกครั้งที่เรามีการทำ operation อะไรสักอย่างหนึ่งครับผม Power BI จะมีการบันทึก step นั้นครับอยู่ทางด้านขวามือด้วย อันนี้คือ remove column เมื่อกี้ใช่ไหมผมใน Power BI เนี่ยจะไม่มีปุ่ม undo ถ้าเกิดเรากด Ctrl Z ในคีย์บอร์ดเนี่ยมัน undo อะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราเมาส์ไปคลิกที่ตัว apply step ตรงนี้ครับผมกดกากบาททิ้งเนี่ย มันก็จะย้อนเวลากลับไปเมื่อกี้ครับผม ship date ก็จะกลับมาแล้วนะครับผม คลิกขวา remove ระบบจะบันทึกว่า อ๋อ เมื่อกี้พี่ทอย พี่ลบคอลัมน์เมื่อกี้ทิ้งไป สมมติวันนี้ถอยว่าทอยไม่อยากจะได้คอลัมน์ประเทศ เพราะว่าลูกค้าเราอยู่ในประเทศอเมริกาเหมือนกันหมดทอยอยากจะลบคอลัมน์ country ทิ้งครับผม เพราะว่าไม่รู้จะเก็บไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับผม เราคลิกขวาแล้วกด remove ปั๊บ อ้าว ไม่เห็นจะมีการเพิ่ม step ใหม่ขึ้นมาเลยครับ จริงๆ แล้ว Power BI มันฉลาดมาก remove column เมื่อกี้ครับผม ถ้าเกิดเรามาลองดูโค้ดนิดนึงครับ บนหน้าจอตอนนี้เนี่ยเราเรียกตรงนี้ว่าภาษา M ครับผม M language M language เนี่ยใช้ใน Power Query เพื่อใช้ในการ transform data เบื้องต้น ถามว่าทุกคนจำเป็นต้องเขียนโค้ดไหม ไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดนะครับผม แต่ประเด็นคืออยู่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้ตอนเรากดเอาเมาส์ไปคลิกขวาแล้วกด remove เนี่ย Power BI มันจะเขียนโค้ดขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลย มันใช้คำสั่งว่า table เนี้ยเราใช้คำสั่งว่า dot remove column แล้วก็เราลบคอลัมน์ทิ้งไป2คอลัมน์ก็คือ ship date แล้วก็ country สมมุติวันนี้ถ้าเกิดทอยบอกว่าทอยไม่อยากจะได้คอลัมน์ postal code จริงๆ เราอ่ะไม่จำเป็นต้องเอาเมาส์ไปคลิกขวาที่คอลัมน์นี้แล้วกด remove นะครับผม เราสามารถมาแก้ที่ภาษา M ตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับผมเมื่อกี้พี่ทอยบอกว่าไม่ต้องเขียนโค้ดนะ แต่ถ้าเกิดเราเขียนได้นิดหน่อยเนี่ย หรือว่าเราเข้าใจภาษา M language เนี่ย เราสามารถที่จะเขียนสคริปต์ง่ายๆ เพื่อ transform data เราได้เลย พอเราเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมผม เราเลื่อนไปทางด้านขวา แล้วก็จริงๆ กด enter ได้เลย สังเกตตอนนี้ครับ คอลัมน์ postal code ก็จะหายไปแล้วใช่ผมและนี่ก็คือภาษาที่เรียกว่า M language นะครับผม สิ่งที่อยากให้ทุกคนได้รู้จาก session นี้คือ ทุกครั้งที่เราคลิกขวาเลือก operation อะไรบางอย่างนึงครับผม Power BI จะบันทึกการกระทำทั้งหมดของเราไว้หมดเลย ก็คือเป็น step ที่เรียกว่า apply step ตรงนี้ ถ้าเกิดอยากจะ undo แค่กดกากบาท หรือถ้าเกิดเราเขียนโค้ดภาษา M เป็นก็มาแก้โค้ดด้านบนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม มาลองดูตัวอย่างอื่นๆอีกบ้างนะครับผม ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดวันนี้ครับทอยว่าทอยอยากจะ เปลี่ยนชื่อเมือง City ครับผมให้กลายเป็น capital letter ก็คือเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด เราคลิกขวาที่คอลัมน์ City ครับผม แล้วก็ลองเลื่อนหาดูนะครับผม ตรงนี้จะมีตัวอย่างให้เราดูแบบเยอะมาก ตัวอย่างเช่น transform เราก็เลือกไปที่ upper case upper case คือการเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด หรือว่าถ้าเกิดเราบอกว่า capitalize each word แปลว่าชื่อถ้าเกิดมันมีอยู่หลายพยางค์หลายคำใช่ไหมผมตัวอักษรตัวแรกของแต่ละคำก็จะกลายเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ ในตัวอย่างนี้ทอยอยากจะเปลี่ยนมันกลายเป็น capital ก็คือเป็น upper case ทั้งหมดเลยครับผม กด 1 ครั้งปุ๊บ สังเกตจะกลายเป็น upper case ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีstep ใหม่โผล่ขึ้นมาทางด้านขวามือสุดใช่ไหมผม คราวนี้เราสามารถย้ายคอลัมน์ไปมาได้ด้วยนะ เช่นคอลัมน์ city ครับ ถ้าเกิดทอยอยากจะย้าย state คลิกซ้ายค้างไว้ครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาครับผม ให้อยู่หน้าคอลัมน์ city ก็จะเป็นการ reorder คอลัมน์ทุกอย่างที่เราทำใน Power BI จะมีการบันทึก step ไว้หมดเลย คล้ายๆ กับตอนที่เรากดบันทึกมาโครในโปรแกรม Excel สมัยก่อน มาลองดูวิธีการฟิลเตอร์กันบ้างครับตะกี้คือการลบคอลัมน์ เปลี่ยนคอลัมน์เบื้องต้นใช่ไหมย้ายคอลัมน์เบื้องต้นครับ อีกอันนี้เราทำได้ฮะก็คือการฟิลเตอร์คอลัมน์ครับผม filter row ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดทอยมาที่คอลัมน์ segment ตรงนี้นะครับผม ใช่ไหมทอยสามารถกดที่ตัว drop down ตรงนี้ได้ฮะ แล้วก็ตรง drop down ตรงนี้สังเกตว่า เราจะมีกดที่ load more ก่อน มันจะโหลดเขาเรียกว่า item ทั้งหมดเนี่ยฮะ distinct item หรือ unique item ในคอลัมน์นั้นขึ้นมา เราอยากจะได้แถวไหนเก็บไว้เนี่ย ให้เราเมาส์ไปเช็คข้างหน้า เช่นทอยอยากจะได้ consumer กับ corporate แต่ทอยไม่อยากจะได้ home office แล้ว ก็แค่ uncheck home office อันนี้คือการ filter home office ออกนะ เก็บไว้เฉพาะ consumer แล้วก็ corporate เท่านั้นฮะ กดโอเคหนึ่งครั้ง ตอนนี้ก็จะมี filter row โผล่ขึ้นมา สังเกตเวลาเราไปดูที่ M language ด้านบนครับผม จังหวะเมื่อกี้ที่เราเลือก filter เนี่ย มันใช้ฟังก์ชันชื่อว่า select row ครับผม ตอนนี้เราบอกว่าจงเลือก segment นะ เครื่องหมายไม่เท่ากับไม่เท่ากับ home office แต่ถ้าเกิดวันนี้เขาบอกว่าทอยอยากจะเอาเฉพาะ consumer อย่างเดียวครับทำไงดีฮะ อันนี้คนเดาได้เลยก็คือเท่ากับตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็พิมพ์ว่า consumer อันนี้เอาเฉพาะ consumer อย่างเดียวเท่านั้น พอเรากดเครื่องหมายเช็คตรงนี้ปุ๊บ สังเกตมันจะฟิลเตอร์เฉพาะ consumer ขึ้นมาละ ถ้าเกิดทอยอยากจะเอาเฉพาะ home office เราก็กดไปที่ home office แล้วกดเครื่องหมายเช็คปั๊บ มันจะฟิลเตอร์เฉพาะ home office นะครับผมคราวนี้ย้อนไปที่ฟิลเตอร์ล่าสุดของเราเมื่อกี้เริ่มแรกเลยก็คือไม่เท่ากับแล้วกดปุ๊บ สังเกตถ้าเกิดวันนี้ทุกคนรู้จักภาษา M language นิดหน่อยเนี่ย เราสามารถเขียนสคริปต์พวกนี้ขึ้นมาแล้วก็ transform data เราแบบว่า automate มันได้เลยด้วยการเขียนโค้ดนะครับผม แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะ ก็ทอยแนะนำว่าแค่รู้ไว้คร่าวๆ แต่ไม่จำเป็นต้องเขียนแบบเหมือนทอยเมื่อกี้ก็ได้ครับ เอามาไปคลิกตรงเนี้ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผม คราวนี้นอกจากการเลือกคอลัมน์ filter row ซึ่งเราสามารถฟิลเตอร์ได้หลายหลายคอลัมน์เลยนะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดวันนี้ครับ ทอยบอกว่าทอยอยากจะไป filter category ที่สินค้าครับผมทอยอยากจะฟิลเตอร์เอาเฉพาะ เฟอร์นิเจอร์กับ Office Supply ครับผม แล้วทอยไม่อยากจะเอาเทคโนโลยีมาด้วยครับ ก็แค่ uncheck ก้อนนี้ออก แล้วกดโอเค 1 ครั้ง ใช่ไหม สังเกตตอนนี้เงื่อนไขก็จะมีการอัปเดตแล้ว เมื่อกี้เรา filter segment ที่ไม่ใช่ Home Office และ Category ครับผมที่ไม่ใช่เทคโนโลยีครับผม ง่ายไหมทุกคนครับ ทุกอย่างก็จะถูกบันทึกไว้หมดเลยเนาะ มาลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับผม ตัวอย่างนี้ทอยเห็นหลายคนชอบ ถามกันมาพี่ทอยครับทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับผม ถ้าเกิดวันนี้เรามีชื่อลูกค้าอยู่ตรงนี้ครับ customer name ครับผม แล้วเราบอกว่าพี่ทอยผมอยากจะ split ชื่อครับผม ชื่อจริงกับนามสกุลนะ ถ้าเกิดมันเจอที่ว่างหรือว่า space ตัวแรกเนี่ย ให้เรา split ตรงนั้นเลย เช่นอันนี้จะอ่านไปเป็น 2 คอลัมน์เป็นคุณแคลร์นามสกุลเป็นกู๊ดอะไรเงี้ย หรือว่ากูเต้อะไรก็ว่าไป คุณดารินแวนฮับเจอ space ตัวแรกครับผม ให้เราตัดตรงนั้นเลย แล้วแบ่งมันออกมาเป็น 2 คอลัมน์ วิธีการนะครับ ก็ทำได้ง่ายมากครับผม จะทำที่ตรงนี้ก็ได้ครับ ใช่ไหม มาลองหาดูนิดนึงครับ สังเกตจะมีคำว่า split column หรือว่าถ้าเกิดเราไปที่ transform ด้านบนก็ได้ครับผม มาลองดูมันก็จะมี split column ตรงนี้เช่นเดียวกัน ใช่ครับผม transform split column หรือว่าจะคลิกขวา แล้วก็ split column สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทอยแนะนำว่าวิธีการง่ายสุดลองคลิกขวาที่คอลัมน์นั้นก่อน แล้วก็ลองดูเฮ้ยมันมี option ที่เราอยากจะใช้หรือเปล่า พอจะลอง split column ให้ดูนะครับ split column by delimiter delimiter เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าเป็นตัว comma เมื่อสักครู่นี้ หรือว่า space นะครับผม space แล้วกัน ไม่ใช่ comma นะ เมื่อกี้ comma separated value ไม่ใช่ละแต่กี้เราจะ split ด้วยตัว space เจอช่องว่างเมื่อไหร่ครับ ให้เรา split เป็น 2 คอลัมน์เลย เลือกตัวซ้ายสุดก็คือ leftmost delimiter space ที่อยู่ซ้ายมือสุดตัวแรกที่เราเจอนะครับผม คราวนี้เรากดโอเคได้เลยครับ ปั๊บ สังเกตมันจะสร้าง 2 คอลัมน์ใหม่ขึ้นมา บันทึก step ใหม่เป็น split column แล้วก็ change type ด้วยนะครับผม คราวนี้คอลัมน์แรกครับ เราเอาเมาส์ไปดับเบิลคลิก แล้วตั้งชื่อว่า first name แบบนี้ก็ได้ คอลัมน์ 2 ตั้งชื่อว่า last name ครับผม อีก moment หนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงเลยครับผม ซึ่งไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ก่อนเราจะจบคลิปนี้ครับผม ก็คือการเลือกประเภทของคอลัมน์แต่ละคอลัมน์ครับผม สังเกตถ้าเกิดทอยซูมเข้าไปดูครับ first name เนี่ย เวลาเราเมาส์ไปคลิกที่ตัว ABC ครับผม ABC เนี่ยจะบอกว่าคอลัมน์นั้นเนี่ยเป็นตัวอักษรก็คือเป็น text สังเกตว่ามันจะมีข้อมูลอยู่หลายประเภทมากเลยนะครับผม ถ้าเกิดเราเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือ ไปลองดู order date นิดนึงครับผม ตรง order date ครับ ทุกคนน่าจะพอเดาได้ครับผม order date คือวันที่ใช่ไหม สังเกต order date ตรงนี้ครับ จะเป็นตัว date time ตรงนี้เลย หรือว่า date เฉยๆนะครับผม shift mode เป็นตัวอักษร ไปลองดูตัวอักษรนิดนึงครับ ตัวเลข 3 4 คอลัมน์นี้ครับจะเป็นตัวเลขหมดเลยครับผม ตัวเลขก็จะมีอยู่ 2 แบบ ตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มก็คือจะเป็นเลข 1 2 3 เขาเรียกว่า whole number หรือตัวเลขที่มีทศนิยมได้ครับ เช่น sale sale ก็จะเป็น decimal number คือตัวเลขที่สามารถมีทศนิยมได้ คราวนี้เวลาเราโหลด Data เข้ามาเนี่ยนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองเช็คก่อนว่า ข้อมูลที่เราโหลดเข้ามาตอนนี้เนี่ย Data Type ที่เราเซตไว้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่า Operation ต่างๆ ที่เราจะทำหลังจากนี้ครับผมหลังจากเราโหลดของเนี้ยเข้าไปใส่ใน Data Model ครับผมจะขึ้นอยู่กับประเภทข้อมูลเลย ถ้าเกิดเราเซตมันถูกตั้งแต่แรก แปลว่า Report เราก็จะทำได้ถูกต้องแน่นอนนะครับผม ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นการ prepare data เบื้องต้นแล้ว ถ้าเกิดเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วครับ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่คำว่า close and apply ตรงนี้ฮะ Power BI ก็จะ clean data ตามที่เราสั่งเมื่อกี้เลยนะครับผม run ตั้งแต่step แรกจนถึง step สุดท้ายเสร็จปุ๊บ close and load โหลดของก้อนนี้ครับ เข้าไปใส่ในโมเดลเลยนะครับผม และตะกี้ก็คือ process ในการ clean data เบื้องต้นนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม พอเราโหลด data เสร็จแล้ว คลิปต่อไปเดี๋ยวเราสอนทุกคนทำ modeling ง่ายๆด้วยกันครับ